สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก่อนที่ช่างจะส่งงาน JANOME รุ่นโบราณรุ่นนี้นะครับ JANOME ตัวนี้นะครับจะเป็นจักรเย็บเล็กกระเป๋าหิ้วนะครับ ซึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแท้แหละนะครับ ตั้งแต่น่าจะมาเข้ามาตั้งแต่ตอนที่ช่างยังซ่อมจักรไม่เป็นนะครับ ประมาณนั้น ได้มาจากอาจารย์เข้ามาให้ช่วยซ่อมนะครับ ก็คือว่าเหตุผลของเขาที่มาซ่อมก็คือนะครับ มอเตอร์นะครับ น่าจะเกิดจากการใช้งานที่นานนะครับ ซึ่งมันจะแตกกรอบด้วยพลาสติกของเขานะครับ ตัวนี้จะมีแรงเหวี่ยงนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของมันเองเนี่ยแตกกรอบโดยธรรมชาติของเขา ถ้าอายุเยอะแล้วเพื่อนๆดูตรงนี้ นะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้งาน แบบ คุ้มแล้วนะครับประมาณนั้น ก็เขาอยากจะเก็บไว้อาจจะเป็นตัวแรกของตัวของเขาเองที่เขาใช้งานมานะครับ ใช้งานมาแบบ นานแล้วเขาติดกับจักรตัวนี้พอมันเสียมาหาช่างซ่อมไม่ได้ก็เลยนะครับ ให้ช่างมาซ่อมให้นะครับ ตัวนี้ช่างเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วนะครับ หลักใหญ่ๆใจความสำคัญของ JANOME นะครับ ตัวนี้จะเป็น JANOME ผมบอกซีรีส์ไปหรือยัง DX 2030 นะครับเพื่อนๆนะครับ DX 2030 นะครับย้ำอีกทีนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้น่าจะเป็นแบบคนที่มีอยู่บ้านเนี่ยน่าจะรู้ว่ามันอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ คงจะหลายสิบปีแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับกราบขออภัยเสียงแมวข้างบนเด้อนะครับ เพราะว่า เลี้ยงเขาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการไล่หนูนะครับ พี่ชายเลี้ยงไว้นะครับ มาเป็นคลิปสดกราบขออภัยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะมารีวิว เพราะว่าก่อนที่ผมจะส่งงานเนี่ย ผมก็จะมาลงบันทึกไว้ว่านะครับ จากรุ่นนี้ซีรีส์นี้ผมเคยซ่อมไปแล้วนะครับ แล้วก็ซ่อมอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็มันใช้งานแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ ที่ได้เข้ามาดูทั้งแพลตฟอร์ม พี่ยูนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มพี่มาร์คนะครับสองแพลตฟอร์มนะครับเพื่อนๆมานะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับ จุดใหญ่ๆใจความสำคัญเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ฝาเปิดอยู่ข้างบนนะครับ มันจะบอกลายแล้วก็เลือกลายเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้น นะครับ ลายเนี่ยมันก็จะบอกเห็นไหมฮะ ลายพวกนี้อาจจะมองไม่ชัด เพราะว่ากล้องผมใช้เป็นกล้องของโทรศัพท์มือถือถ่าย ไม่มีทุนในการซื้อกล้องนะครับ ไม่เป็นไร แต่อยากบอกเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับลายพวกนี้มันจะบอกข้อดีของมันก็คือว่ามันจะบอกว่าฝีเข็มเท่าไหร่ เราจะต้องปรับอะไรอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติลายเนี้ยนะครับ เราต้องปรับความถี่ห่างอยู่ที่เท่าไหร่ ระยะของฝีเข็มอยู่ที่เท่าไหร่ มันจะบอกหมดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้มันดีมากนะครับ เขาออกแบบมาดีในจากสมัยนู้นนะครับ เขาคิดไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จากตัวนี้จะเป็นเหล็ก สักประมาณ 80% นะครับ นอกนั้นจะเป็นพลาสติกรอบนอก จะไม่เหมือนกระเป๋าหิ้วที่เป็น สมัยใหม่ที่มีพลาสติกเกือบทั้งหมดเหล็กแค่อยู่ข้างในนะครับแต่ตัวนี้เหล็กอยู่รอบนอกนะครับก็คือเขาคลุมเหมือนกับจักรอุตสาหกรรมทั่วไปเลย ยกเนี่ยน้ำหนักเกือบเท่ากับจักรอุตสาหกรรมเลยนะครับตัวนี้ เย็บได้ทั้งเย็บตรงซิกแซกแล้วก็ซิกแซกตามลายที่เขากำหนดมาเฟืองซิกแซกจะอยู่ข้างในนะครับซึ่งเป็นระบบ manual นะครับจะเป็นซิกแซกระบบ manual จากรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นซิกแซกระบบ manual ทั้งหมดนะครับมีเฟืองตีลายอยู่ข้างในตามที่เราเลือกลายนะครับมา เลื่อนลงก่อน โอเคมาหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้แหละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมจะมาอธิบายตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มที่เราจะเห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือจะเป็นปุ่ม control ของการเย็บนะครับซึ่งมันจะแยกได้แบบเยี่ยมมากนะครับจากรุ่นนี้นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ผมจะบอกก่อน ปกติแล้วเนี่ยจาก Janome เนี่ยเวลาเราเปิดสวิตช์แล้วเขาจะแจ้งสถานะของลายเนี่ยนะครับมันจะเป็นเฟืองที่เป็น หมุนเป็นลายที่เป็นลายแบบเหมือนกับเรา mark ปากกาไว้แต่ตัวนี้มี จุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นไฟเห็นไหมฮะพอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหลอดไฟ LED นะครับ เขาจะมีหม้อแปลงเล็กๆอยู่ตรงฐานตรงข้างๆมอเตอร์ผมดูแล้วใช้งานได้ดีมากมีหม้อแปลงแล้วมีสายไฟแล้วก็จ่ายไฟมา100 กว่าโวลต์เนี่ยก็คือมีแปลงไฟมาเพื่อที่จะจ่ายเข้า LED ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้เขาโชว์ สถานะที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ว่ามันใช้งานอยู่ในโหมดอะไรแต่มันไม่ใช่จากคอมนะ มันก็ยังใช้ LED นะครับผมเคยเจอแค่ว่าไม่เคยมี LED เลยแบบนี้แต่เจอแต่เป็นแบบเฟืองที่มันหมุนแล้วตามสีที่เขาล็อกไว้ที่เป็นตัวกลมๆอยู่ข้างในแล้วก็มันจะหมุนตามสีมันก็จะเลื่อนไปเรื่อย Janome บางรุ่นหรือบางยี่ห้อหรือผมที่ผมซ่อมมาเนี่ยจะไม่เป็น LED แบบนี้อันนี้เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ LED จะบอกสถานะในการที่เราเลือกลายนะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วว่าเขาเขียนว่า reverse เนี่ยนะครับก็คือกด ถ้าเรากดแช่เนี่ยเขาจะถอยหลังเวลาเราเย็บปกติถ้าเราปล่อยก็คือปุ่มกดย้ำนั่นแหละย้ำล็อกหัวล็อกท้ายแล้วก็ย้ำระหว่างที่เราจะต้องการใช้งานในการย้ำสมมุติผมเหยียบ เพื่อนๆสังเกตดูนะไฟตรงนี้ปกติผมเปิดแล้วมันต้องมีนะครับแต่ว่าหลอดไฟมัน125โวลต์ผมไม่มีใส่นะครับเดี๋ยวผมบอกครูอีกทีหนึ่งหา LED มาแปะก็ได้นะครับมา เนี่ยครับผมกดปุ๊บเห็นไหมครับเขาถอยหลัง ผมปล่อยเขาเดินหน้า กดปุ๊บเขาถอยหลังอันนี้จะเป็นปุ่ม เดินหน้าถอยหลังแหละ control ก็คือย้ำเขาเรียกย้ำนั่นแหละนะครับมาปุ่มที่2เขาเขียนว่า selector ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกอะ ไม่ได้จบภาษาอังกฤษแบบ <laughs> ช่างเป็นช่างมันนอกนะครับมานะครับ selector ก็คือเป็นตัวเลือกลายนั่นเองนะครับเห็นไหมครับเขาจะมี รูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เป็นเหมือนรูปดอกไม้เลย นะครับ เวลาผมจะเลือกลายไอ้พวกนี้นะครับ ผมก็ต้องหมุนตัวนี้เพื่อที่จะหาลายสมมุติตอนนี้ผมอยู่เย็บตรง ผมก็จะหมุนเวลาหมุนเนี่ยเราสังเกตเข็มเนี่ยให้เข็มมันอยู่ข้างบนก่อนนะเพื่อนๆเวลาเราหมุนเลือกลายเนี่ยจะดีมากเพราะว่าเวลาเราหมุนเข็มมันจะสายไปสายมาเนาะมันจะทำให้แบบถ้าเข็มอยู่ข้างล่างแล้วมันจะไปไม่ได้เนาะหมุนยากเข็มอาจจะหักได้นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยนะครับ นะฮะ อันนี้เลื่อนมาซิกแซกแล้ว อันนี้ซิกแซกอีกลายหนึ่งก็ซิกแซก เนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกลายนะครับ ตรงนี้เลยเราหมุนไปไหนนะ LED มันก็จะตามไปนะครับ ก็คือมันจะแจ้งอยู่ในโหมดว่าเราอยู่ในสถานะไหนตอนนี้นะครับ เราเย็บอะไรอยู่นะครับ ประมาณนั้น work มากตัวนี้ ขอบอก มาอยู่ที่ลายตรงก่อน ข้างบนนะครับ ข้างบนปุ่มนี้เขาจะมีอยู่2ส่วนนะครับ เห็นไหมครับก็เขียนว่า length กับอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมอ่านผิดไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์ คนที่จบภาษาอังกฤษมาบอกผมด้วยนะครับ แต่ผมอ่านตัวนี้ได้แค่ว่า length นี้น่าจะเป็นระยะห่างของฝีเข็มนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเขาจะอยู่รวมกันนะครับ รอบนอก กับรอบในนะครับ ไอ้ตัวดำๆข้างในเนี่ยนะครับเขาจะมีเลข0 1 2 3 4เนี่ยนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย อันนี้จะเป็น mark จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ mark อยู่ตรงกลางตรงนี้ ถ้าเวลาผมหมุนตัวข้างในเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นตัวกำหนดฝีเข็มที่ให้เราเย็บ สมมุติผมจะหมุนมาที่1มิลนะครับ เลข1มันก็จะเหมือนกับมันถี่อะครับ ความถี่ห่างนั่นเอง หมุนข้างในนะ อันนี้คือหมุนข้างในนะ อันนี้คือหมุนข้างในนะครับ นี่ข้างใน ปกติแล้วถ้าเราเย็บปกติก็จะ2 3 4 อันนี้4คือเนานะครับ ก็คือห่าง ถ้าเป็นพวกสีเขียวเลยมันก็จะเหมือนกับเนี่ย เห็นไหมฮะ สีเขียว ก็คือว่าเป็นพวกแทรกรางนั่นเองนะครับศูนย์ก็คือย่ำอยู่กับที่เลยนะครับ มันจะย่ำอยู่กับที่นะครับ ฟันมันก็จะขึ้นลงอยู่กับที่ มันจะไม่พานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ข้างในนะ ก็จะเป็นถี่ห่าง ของฝีเข็มก็คือแลนนั่นเอง ความยาวจึ๊กจึ๊กจึ๊กของฝีเข็มนะครับ ส่วน รอบนอกนะครับ มันก็จะหมุนได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมหมุนฝีเข็มไปอยู่ที่2ก่อนแล้วกัน2 ครึ่งครับนี่นะครับ อาจจะมองไม่เห็นเนาะไม่เป็นไรนะครับ เอาให้พอเข้าใจว่าใครมีจักรรุ่นนี้ให้ดูว่าตรงเนี้ยข้างในกับข้างนอกมันแยกกันนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาหมุนรอบนอกนะครับ รอบนอกเพื่อนๆสังเกตเข็มรอบนอกมันจะเป็นตัว control เข็มนะ ว่าให้เข็มมันไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน ก็คือมันจะเป็นตัว control ว่าให้เราเวลาเราปรับซิกแซกเนี่ยให้มันซิกแซกกว้างซิกแซกแคบนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าผมปรับมาอยู่ตรง mark มันจะอยู่ข้างบนเนาะดำๆตรงนี้เล็กๆนะครับ ถ้าผมปรับมาอยู่ข้างบนเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ ผมให้ดูเข็ม เปิดไฟไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเปิดไฟก่อนก็ไม่เห็นอยู่ดีไม่เป็นไรเอาให้แบบอธิบายแบบให้เข้าใจแล้วกันผมหมุนรอบนอกเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์เนี่ยเข็มมันก็จะมาชิดตีนผีฝั่งซ้ายสุดเลยนะครับ ผิดถ้าผมหมุนมาอยู่ที่ศูนย์เนี่ยนะครับ ไอตัวเข็มเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกลางไงเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดอยู่ตรงกลางถ้าหมุนมาที่ศูนย์นะครับเสร็จแล้วนะพอหมุนผมหมุนไปเรื่อยๆ1 2 3 4เนี่ยเข็มมันก็จะเริ่มขยับไปทางซ้ายมือ ขยับไปทางซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะบอกเราว่าความกว้างของเข็มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมหมุนมานะครับ ความกว้างของเข็มก็คือการซิกแซกนั่นแหละจึ๊กจึ๊กจึ๊กถ้าหมุนมาเลขเยอะมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนมาถึงเลข6นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วเข็มหมุนไปถึงเลข6เนี่ยตัวนี้มันจะชิดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าหมุนมาเลข0เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเนาะนะครับประมาณนั้นมาทีนี้ผมจะเลือกเอาแค่ลายเดียวนะลายอื่นก็คงเพื่อนๆเมียคงจะรู้แหละนะครับผมจะเอาลายซิกแซกแล้วกันนะครับหมุนไปที่ลายซิกแซก เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะก่อนจะจบคลิปนะฮะเอามาดูผมก็จะเอาซิกแซกที่มันถี่หน่อย หมุนมาที่ลายซิกแซกเนาะเดี๋ยวนะเอาซิกแซกที่ กว้างๆสัก4มิลนะครับเลข4ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะเอาถี่ๆหน่อยเพื่อที่ให้มันรู้สึกว่ามันซิกแซกแล้วมัน work อ่ะเห็นไหมฮะเพื่อนๆสังเกตดู เดี๋ยวผมจะให้มาให้ดู ว่าเขาซิกแซกเสร็จแล้วเป็นยังไง เอาอีกรอบหนึ่ง เพื่อนเห็นสีส้มไหมเดี๋ยวผมจะไม่โชว์อีกทีหนึ่งนะเทื่อหนึ่งผัดว่านะครับทีนี้ผมจะเอาถี่กว่านี้อันนี้มันห่างผมจะลองถี่สักหน่อยเอาสัก ผมจะลองเอาสักหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ เลขหนึ่งตรงกลางนะครับเสร็จแล้วจะซิกแซกให้ดู ลายที่สองนะครับ เอาลายนี้แล้วกันลายที่สองผมก็จะหมุนปรับลายจุดนี้นะครับ ไฟมาอยู่ตรงนี้ลายนี้นะครับ ลายยอดนิยมเลยนะลายนี้นะครับ โอเคเวลาจะหมดแล้ว10 นาทีกว่านะครับเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้นะครับผมจะไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ เสียงก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่นะครับ อันนี้ คือผมซิกแซกเริ่มต้นมันใหญ่นะครับผมก็เลยปรับให้มันถี่พอถี่แล้วผมมาเริ่มตัวนี้เห็นไหมครับฟรีเข็มเขาสวยมากเลยนะครับรุ่นนี้ นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับมีแค่นี้นะครับอ๋ออีกอย่างนึงเดี๋ยวนะครับไอ้ตัวนี้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดปรับความแน่นตึงของฝีเข็มบนนะครับก็คือว่าถ้างอกล่างเราปรับเลขเยอะเนี่ยมันก็จะดันได้ข้างบนขึ้นนะครับ ถ้ามันงอกล่างเราก็ปรับเลขเยอะๆหน่อยแต่ถ้ามันงอกบนเนี่ยเราลดเลขลงไปก็คือจะเป็นตัวปรับชิงหนีบข้างบนนะครับส่วนตัวข้างบนตรงนี้นะครับเอียงแล้วกัน นี่ดำๆตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับความกดของตีนผีแน่นเบานะครับ ประมาณนั้น ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็โอ้คลิป 12 นาที วันนี้ก็อธิบายยาวเลยนะครับ ก็ พอแค่นี้แหละ เดี๋ยว ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ถ้าคลิปผมมีประโยชน์ ก็กด ติดตามด้วยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก วันนี้สวัสดีครับ